จะยกมือหนูไหม เอาลงเลยนะ
โอ้เอาเข่ามาไขมันเนาะต้องเขาที่อาหารโน้
ตาหนูมา หนูก่อน
ไม่หยุด
เบิ่งยำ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 
หืมมันเป็นอะไรอ่ะ เจ็บนิดหน่อย
มันจะไปหมดแล้วเนี่ย
ไปครับ
หนูไปลงน้ำเลยนะ
อธิษฐานกันนี่ร้องเพลงด้วย
เอ้ย
เฮ้ยร้องเพลงสิวันเพ็ญ
เดือน12น้ำกระมง ตะลิง เราทั้งหลายใช่ เดี๋ยว
เราลายชายหญิง
เดี๋ยวเช่นมันจะหายไปหมดแล้ว
สนุก
กันจริง
วันลอย
อุ้ยร้อนจังกระทง
ลงลงกะ
กระทิง
ลงกระทิง
อ่ะนะไป
แม่มันดูสิดูสิมันจะ
ยกมือใส่หัวทีนี้
อธิษฐานเลย
อธิษฐาน
วันจันทร์วันสอบค่ะบอก
ขอให้หนูสอบผ่านค่ะ เออขอให้หนูได้คะแนนเยอะๆค่ะ งานนี้หนูขอให้หนูขึ้นสูงค่ะ
เอาละลิไป ถือนะคะโอเคเดี๋ยวพ่อพาไปนะคะ เดี๋ยวพี่เขาอธิษฐานอาลาลิอยากให้ตัวเองเป็นอะไร ไปลอยไป
แต่ดู
สาธุสาธุอ่ะปล่อย แล้วก็ดันไป
เอาไปแล้ว
ไป
<laughs> ไปไหนโอ้ยไปไหนของหนูไปไหนไปไหนคะ ของหนูไปไหนคะ
นี่คอยดูปลาจะกินหนูหนูหนูจะเลื่อนลงไปตรงนั้นนะ คอยดูปลาจะกินของหนู
ใครจะไปไกลกว่ากัน
ที่ลา
ไม่ต้องไปยึดลูกมันจะไปดับ
คอยดูคอยดูมันจะอันนี้
มันไม่กิน
คอยดูปลามันจะ จะกินเต่าหนู ยังไงมันมาแล้วน่ะมันมาแล้ว
มะพร้าว
โดนกินไปแล้ว โดนแล้วกินไปหรือยัง
แล้วทำไมหนูไม่เห็นมันไปกับฝนเลยทำไมมันไม่เห็น
โดนอะไรกินโดนเต่าหรือโดนปลา
นั่นปลา
โดนปลาเหรอ ไม่ใช่โดนเต่าเหรอ